นี่มาร์คให้ชุ่มๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ ให้ชุ่มๆฉ่ำแบบนี้เลยนะครับถ้าทำต่อเนื่องนะครับ จะเห็นผลไวมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะคะเป็นคลิปที่ผมทำมาติดต่อกันเจ็ดวันนะคะ ไปดูเลย
นี่นะครับ ครั้งที่หนึ่งหลังจากที่ของจริงมาแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ใช้แต่ของทดลอง นี่นะครับ ครั้งที่สองแล้วก็ขัดขัดถูถูขัดขี้ไคลออกเลย ยิ่งหัวเข่าดำก็ต้องเน้นที่หัวเข่าเลยนะฮะ แล้วก็มาร์กทิ้งไว้เลย นี่นะครับ ครั้งที่สามนี้ให้ดูตัวเนื้อสครับเลย แล้วก็ขัดตอนผิวแห้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถูๆขัดขัดทิ้งมาร์กไว้เลย ครั้งที่สี่เม็ดสครับละเอียดมากเลยนะครับ ไม่บาดผิวเลยนี่ ขัด
ชุ่มชุ่มชุ่มชื้นไป
ครั้งที่ห้าขัดขัดถูถูนะครับ กลิ่นหอมผ่อนคลายมากเลย ครั้งที่หกวันที่สี่มีนา รอยจุดต่างๆบนขาเนี่ย หายจางลงมากเลยนะคะ นี่ดูสิ ขัดให้ชุ่มชื้นเลยนะ
นี่นะคะขาลายของผมนะฮะดีขึ้นแล้วนะครับ จากที่เป็นมา สามสี่ ปีนะคะ แม่ซื้อสครับโลชั่นอะไรก็ไม่ผ่านนะครับ ขาผมก็ไม่ดีขึ้นเลยจนแม่มาใช้ตัวนี้ลองกับผมนะคะพอได้ผลปุ๊บก็ผลิตขายเลยนี่ นี่เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันจะมีเม็ดบีดเล็กๆละเอียดด้วยนะคะ มันจะไม่ทำให้ระคายผิวหรือว่าเจ็บแสบผิวเลยนะคะ นี่ ให้เรา มาเปิดผิวแบบนี้เลยนะฮะ ทาทั่วเลยนะครับ ทาทั่วเลย พอเราทาทั่วแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาร์กไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกได้เลย นี่นะครับผมล้างเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะใสขึ้น นุ่มขึ้น ลื่นขึ้นด้วยนะครับ นี่ พอใช้ทุกครั้งนะคะ ก็จะขาวขึ้นทุกครั้งเลย
คุณภาพเกินราคาสั่งเลย